การเมืองในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมันมีปัจจัยทั้งภายในและภายนอกนะ ปัจจัยภายนอกก็น่าจะเป็นสิ่งที่เรา รับรู้กันมามากพอสมควรเรื่องของ ระบบของการเงินในต่างๆที่เข้ามา เรื่องของพื้นที่ผมยังเชื่อว่าในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยยังคง ยึดในเรื่องของอุดมการณ์เพราะว่าเรายังคง ต่อสู้ในเรื่องของสิทธิเรื่องของ การทำงานการเมืองในเชิงการพัฒนานะครับฉะนั้นพรรคประชาชาติเนี่ยก็จะมุ่งเน้นเรื่องนี้เป็นหลักนะครับจริงแล้วทางพรรคประชาชาติก็มีคนรุ่นใหม่อยู่แล้วเพียงแต่ว่ารอบนี้มองถึงความสำคัญที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็การ ให้พื้นที่กับคนรุ่นใหม่ลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้เราได้ แสดงศักยภาพซึ่งคิดว่าเรามีทีมพร้อมที่จะมาทำงานทางการเมืองถือว่า มันเป็นพื้นที่เฉพาะนะเราจะอาจจะมีพรรคการเมืองพรรค บางพรรคที่เขาชูคนรุ่นใหม่อาจจะเห็นภาพ มีการขับเคลื่อนคนรุ่นใหม่แต่อย่าลืมว่าในพื้นที่ก็เป็นพื้นที่เฉพาะอย่างหนึ่งที่คิดว่าคงจะต้องใช้โอกาสนี้ที่คนรุ่นใหม่จะต้องมาช่วยกัน ในการที่จะนำพาประเด็นของวาระของเราเนี่ยครับนำไปสู่การแก้ปัญหาครับ คือประชาชาติเนี่ยเป็นพรรคที่พยายามที่จะนำพาสังคมไปสู่การสร้างสังคมสันติสุขมาตั้งแต่ต้นนะครับแต่ปัจจัยในทางการเมืองอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องสู้พอสมควร เราก็อยากจะให้งานการทำงานทางการเมืองเนี่ย การเลือกตั้งโดยเฉพาะการเลือกตั้งให้เป็นด้วยความบริสุทธิ์นะครับแล้วก็ความบริสุทธิ์นี่จะนำไปสู่ความยุติธรรม เราจะคาดหวังสังคมยุติธรรม ไม่ได้ถ้าเกิดว่าพื้นฐานการได้มาซึ่งไม่ยุติธรรมเนี่ยมันก็จะทำให้สังคมไม่เกิดยุติธรรมแน่นอนอันนี้เราเชื่อกันอย่างนั้น